ย่างเข้ามาใกล้ๆ ดู ยางก็บ่ค่อยออก หน้าแล้งใบก็หล่น สิปิดก็บ่มีเงินใช้ หน้ายางก็เลยจักสิไปเฮ็ดอาชีพใด กรีดยางมา 10 ปี มีเงินในบัญชีบ่พอ 400 คือเขาว่าอีหลีตัวนี้ <laughs> เบิ่งดูยางบ่ค่อยออก จากปกติมีดสองมีดนี่เต็มโปะ ได้ล้นได้ขายแล้ว เอามาเบิ่งยางสองมีด น่าท้อใจมากเลย แต่ปานนั้นก็ยังหยอดน้ำส้มอยู่ หยอดที่นี่แหละ มาเบิ่งตัวมันออก มันออกอยู่ ย่างมา ย่างมาหั่นอีก เบิ่งตัวมันออก มันออกอยู่นี่ มันต้นใหญ่ ต้นนี้ได้ออก สองมีด สองมีดกับบังหันกับสองมีดต้นนี้นี่ อยากได้แบบใดคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ วันนี้นะครับ บ๊ายบาย